ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสรุปนะครับที่ได้ ไปร่วมงานพระราชเพลิงศพ หลวงน้าสุธัม สุธัมโมนะครับ พระธรรมยาน ธรรม วิเทศนะครับ ซึ่งหลวงน้าเองก็เป็น พระเถระชั้น สามัญนะครับ เป็นเจ้าคุณนะครับ ก็มีการ พระราชเพลิงศพนะครับ ก็มีประธานทั้งฝ่ายคณะสงฆ์ แล้วก็ฆราวาสนะครับ มีผู้หลักผู้ใหญ่มาเยอะเลยนะครับ นายกอบจ.จังหวัดปทุมธานีเป็นต้นนะครับ แล้วก็ ผู้ที่ปลดเกษียณไปแล้ว ซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหาของวัดนะครับ แล้วก็ได้เห็นเลยครับว่า ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ที่มาร่วมงานในครั้งนี้ครับมีเยอะมากครับ ทั้ง ฝ่ายคณะสงฆ์ แล้วก็ฝ่ายฆราวาสนะครับ ก็ได้เห็นศักยภาพ การทำงานของวัดพระธรรมกายอย่างมากนะครับ ถ้าหาก พุทธจักรกับอาณาจักรรวมเป็นหนึ่งนะครับ ยกยอพระพุทธศาสนาให้เด่นเป็นสง่ายิ่งขึ้นนะครับ พระพุทธศาสนาก็จะเจริญรุ่งเรืองเต็มพื้นแผ่นดินไทยนะครับ ถ้าไม่ผู้มีอำนาจไม่มีการหวาดระแวงนะครับ เหมือนที่ผ่านมานะครับ เห็นแล้วยุคปี 42 ก็ดีนะครับ ที่เห็นชัดนะครับ ยุค ที่ผ่านมา ปีประมาณ 5960 นะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ นั่นเองครับ เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ความหวาดระแวง วัดพระธรรมกายมีศักยภาพมากนะครับ ศักยภาพมหาศาลเลยครับ ที่จะลง ศีลธรรมให้กับพื้นแผ่นดินไทยนะครับ แล้วก็เมืองไทย เป็นเมืองที่เรียกว่า เรื่องบริการ Good Service Service Mind นะครับ แล้วก็ดินดีน้ำดีนะครับ อาหารสมบูรณ์นะครับ การบริการที่ดีเนี่ย ซึ่งโลกใบนี้ไม่มี ที่ใดสู้เมืองไทยได้นะครับ เพียงแต่ว่า พุทธจักรกับอาณาจักรรวมเป็นหนึ่งเดียวนะครับ ซึ่งวัดธรรมกายก็มี เปรียญธรรม 9 ประโยคเยอะที่สุดในประเทศด้วยนะครับ ถ้าร่วมมือร่วมใจกันครับ เหมือนสองแขนนะครับ ก็จะทำให้ เศรษฐกิจกับจิตใจของเมืองไทยนะครับ พัฒนาไปนะครับ เต็มพื้นแผ่นดินไทยนะครับ เพียงแต่ว่าตัดคำว่าหวาดระแวงไปนะครับ ออกไปนะครับ แค่นั้นเองนะครับ แล้วมาหัน มาร่วมมือกันนะครับ ระหว่างอาณาจักรกับพุทธจักรนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะ ที่ดีมากๆนะครับ ได้เห็น พลังศรัทธานะครับ ของชาวพุทธนะครับ ที่เยอะมหาศาล เมื่อวานดูจากสายตาคนก็ มาเยอะนะครับ มาเยอะเกือบ 5,000 คนนะครับ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับ ก็ปลื้มใจนะครับปลื้มใจ ได้เห็นปฏิปทาได้เห็นการทำงาน ของพระภิกษุรูปหนึ่งครับหลวงน้าสุธัม สุธัมโมครับ พระธรรมยานธรรมวิเทศนะครับท่านทุ่มเท ให้กับงานพระพุทธศาสนาจนกระทั่ง ลมหายใจสุดท้ายนะครับอีกไม่กี่ชั่วโมงท่านจะไปทำงาน ตามมาหาหลักฐานเกี่ยวกับ ธรรมกาย ตามคัมภีร์ต่างๆนะครับ ไปติดต่อประสานงานท่านก็ยังจดจ่อกับงานครับ ฟังแล้วน้ำตาไหลนะครับคนที่มาอ่านเรื่องราวของท่านนะครับ ตื้นตันนะครับและปลื้มใจนะครับจากนี้ก็จะเอามโนปฏิทาน แนวทางการปฏิบัติของท่านวิธีการทำงานของท่านมาใช้นะครับ ท่านทุ่มเทการทำงานยังไงเราก็ต้องฝึกฝนตามท่านไปนะครับ ครับก็เอาบทสรุป การไปร่วมงาน พระราชเพลิงศพหลวงน้าสุธัม สุธัมโมพระธรรมยานธรรมวิเทศมาฝากนะครับกราบสวัสดีครับ